นันทิกมิจฉาชาดก เรื่องลิงนันทิกะ ในอดีตกาลนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นดาบสผู้บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์มีศีลวัตรอันงดงาม และมีเมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ในป่าแห่งนั้น มีลิงตัวหนึ่งชื่อนันทิกะอาศัยอยู่ลิงนันทิกะมีนิสัยที่ชอบแกล้ง และทำร้ายสัตว์ตัวเล็กๆอื่นๆในป่าอยู่เสมอมันมักจะมีความคิดอกุศลและรู้สึกสนุกกับการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนวันหนึ่งลิงนันทิกะได้ไปพบกับนกกระจอกตัวหนึ่งที่กำลังสร้างรังอยู่บนต้นไม้ลิงนันทิกะรู้สึกอยากแกล้งนกกระจอกจึงได้กระโดดขึ้นไปบนกิ่งไม้และทำลายรังของนกกระจอกจนพังลงมา นกกระจอกรู้สึกเสียใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมากนกกระจอกจึงไปขอความช่วยเหลือจากดาบสพระโพธิสัตว์ ดาบสได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดก็รู้สึกสังเวชใจในพฤติกรรมของลิงนันทิกะ และคิดที่จะสั่งสอนให้มันเห็นโทษของการทำบาปดาบสจึงเข้าไปหาลิงนันทิกะและกล่าวสอนว่าดูกรเจ้านันทิกะการที่เจ้าชอบทำร้ายผู้อื่นและสร้างความเดือดร้อนให้แก่สรรพสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย และจะนำมาซึ่งความทุกข์แก่เจ้าในที่สุดการทำบาปนั้นเปรียบเหมือนไฟที่เผาผลาญจิตใจให้เร่าร้อนแม้จะถูกสอน แต่ลิงนันทิกะก็ยังคงไม่เชื่อฟังและไม่ยอมกลับตัวกลับใจมันยังคงทำร้ายและแกล้งสัตว์อื่นๆต่อไปอย่างไม่ลดละในที่สุดด้วยผลของบาปกรรมที่ทำไว้ลิงนันทิกะก็ต้องประสบกับอุบัติเหตุที่ทำให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสมันได้เรียนรู้ว่าความทุกข์ที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากผู้อื่นแต่มาจากการกระทำที่ไม่ดีงามของตนเองต่างหากคำสอนอันชาญฉลาดจากพระพุทธองค์ความไม่เบียดเบียนอหิงสาและกฎแห่งกรรมกรรมสกตานันทิกมิจฉาชาดกนี้เป็นเรื่องราวที่เน้นย้ำถึงหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสอนอยู่เสมอนั่นคือ ความไม่เบียดเบียนอหิงสาและกฎแห่งกรรมกรรมสกตาความไม่เบียดเบียนอหิงสาพระพุทธองค์ทรงสอนว่าเราไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นเหมือนที่เราไม่ต้องการให้ผู้อื่นมาเบียดเบียนเราการที่ลิงนันทิกะทำร้ายสัตว์อื่นๆแสดงถึงการขาดซึ่งเมตตาจิตและความไม่เบียดเบียนการมีจิตใจที่ไม่เบียดเบียนจะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุขและปราศจากความทุกข์กฎแห่งกรรมกรรมสกตาชาดกนี้แสดงให้เห็นว่าทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาอย่างเที่ยงแท้การที่ลิงนันทิกะทำกรรมชั่วสุดท้ายกรรมชั่วนั้นก็ย้อนกลับมาทำร้ายตนเองนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานการเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราหมั่นสร้างแต่ความดีงามและหลีกเลี่ยงการทำบาปทั้งปวงนันทิกมิจฉาชาดกจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเป็นผู้มีสติในการดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและไม่เบียดเบียนผู้อื่น